ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ อาฮะ วันนี้ มันจะเป็นศึกระหว่างผู้คุมเกมและก็ผู้เล่น Squid Game มากับลูกพี่จะอยู่ฝ่ายผู้คุมเกมเราจะต้องกำจัดผู้เล่นที่พยายามจะหนีออกไปให้ได้เราต้องห้ามให้ผู้เล่นหนีออกไปแม้แต่คนเดียวหมาจะต้องรวบรวมกองทัพเหล่าบริการสุดแข็งแกร่วหน้ากากสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมดอกจันเลยทั้งหลายแหละจับมันมาให้หมดทุกคนจะต้องร่วมกันกำจัดผู้เล่น <laughs> ไปดูกันดีกว่าว่ากองทัพ guard ของ husky จะแข็งแกร่งขนาดไหน Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เออเฮ้ยลูกกระจอก husky
นี่หมามีลูกกระจอกส่วนตัวตามตูดด้วย
เฮ้ยเหมือนกันเลย husky มีทั้งสีแดงและสีเขียวที่เราเป็นขบวนการห้าสีไปเนี่ย
เฮ้ยวันนี้เราเป็นฟอนแมนพี่ร็อคเรามีหน้าที่ควบคุมสั่งการเหล่าบรรดา guard เพื่อไปกำจัดผู้เล่นใน Squid Game พี่ร็อค
เรามีหน้าที่กำจัดผู้เล่นที่กำลังจะหลบหนีออกจากเกม
ใช่แล้วผู้เล่นเดี๋ยวนี้มันเหิมเกิมเป็นจำนวนมาก มันรีบบังอาจมาต่อต้านต่อต้านกับเรา
<laughs> ต่อเติ้ลคืออะไร
เฮ้อนี่เลยทุกคนหมามี guard วงกลมกับ guard สามเหลี่ยม
ซึ่งมันกระหลัวปัวมาก husky
อุ้ยหมามีตังสองร้อยห้าสิบพี่ร็อคเราไปเปิด guard ที่ดีกว่านี้ไหมอ่ะ
จัดไป
นี่ดีกว่าพี่ร็อคเรามาเสริมแก้วนี่เลยมาเสียตังค์ซื้อ
ซื้อได้สองกล่องเองว่ะ husky เปิดเลยไหม
นี่เลยอยู่ใน item เปิดทีละอันเพื่อความลุ้นระทึก
อ่ะเปิด Open All ไปแล้ว อุ๊ย
ลูกก็ไม่ได้เลย
<laughs> มิติก
สุดยอดไปเลยในหมาลองบ้างเปิดทีละอันว้าวแลกือกืออีกอันขอรอเท่หน่อยได้ไหม ว้าวพี่ร็อคมาได้ตัวแรกตัววงกลมตัวกากสุดอะ
<laughs> ฉันเหลืออีกตัวหนึ่งเฮ้ย อืมไม่ต่างกันเลยว่ะ
อย่างน้อยมีสีเหลืองปืนใหญ่โตก็ยังดีอุ้ย mythic พี่ร็อคทำไมมันหล่อเท่เงี้ยสิงปืนคู่
เอ๊หน้าหน้ากากเป็นสามเหลี่ยมด้วย husky เราจะไปลองกันเลยไหม ลองพักสนามเลยไหม
อุ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ร็อคดู
อะไรอะไรอะไร
น้องยองฮีน่ากลัวมากไปแต่งหน้าร้านไหนอะ
<laughs> น้องน้อง <laughs> น้องยองคีไปตกจักรยานมาหรือเปล่า
พี่ร็อคมากลัวแต่ว่าอยากได้
husky ไม่ ไม่เอาแล้วนะสามร้อย Robux เลยนะ
เจ๊โช
<laughs> ก็ไม่ได้ฟังกูเลย <laughs> อยู่ดี
ก็ไม่อยากได้
อยู่ดีๆมันก็กดเลยให้ตายเถอะ
ได้ มาเปิดพร้อมกัน
แกได้น้องยองคีตัวกระจอกสุดแน่นอนนั่นไง <laughs>
ทำไม ทำไมมาต้องได้น้องยองฮีที่ไปผ่าฟันคุดมา แล้วเข้าไปแล้วห้องนี้ห้องนี้
จัดไป
ว้าวนี่ไงเขาบอกว่ามันจะมาจากทางบันไดเลื่อนโอ้แล้วก็ไม่แปลว่าเขาจะหลบหนีลงรถไฟใต้ดินเราต้องไปขัดขวางเราเป็นการที่ชั่วร้าย กดสตาร์ทเกมก่อนเลยพี่ล็อก
นี่ลุยเลยแล้ววางตัวกระจอกก่อนเลยไหมเอ้ยนี่มาถึง
เฮ้ยมาจะเอาน้องยองฮี
มาถึงวางตัวกระจอกก่อน
มาวางน้องยองฮีก่อนเลยพี่ล็อก
เจ๊เกิร์กวางตัวกระจอกไปสองตัวแล้วก็ตัวกระจอกน้อยกว่าเดิมอีกหนึ่งตัวเขามีชื่อด้วยนะนี่หมึกเขียวกับหมึกแดง
โอ้โหพี่ลองดูน้องยองฮ
เฮ้ยีโอ้โหยิงเลเซอร์ออกจากลูกตาเป็นซูเปอร์แมนเลย
โอ้โอ้โอ้พี่ล็อกโอ้โอ้
โอ้โหอะไรอ่ะ
ตกใจหมดเลยหมาจะอัพน้องยองฮีให้แขวแก้ว
โอ้โหมันมียี่สิบ wave husky ไม่ได้ละต้องเอาจริงละ
พี่ล็อกมันมีปัญหานิดหน่อย
ยังไงอ่ะ
ไม่มีตังค์
<laughs> นี่ฉันวางพี่ชายโต mythic เลย husky ดูดูโอ้โหเขาหล่อเท่มากเดดสควิด
ว้าวสุดยอดไปเลย
ชื่อไทยหมึกมรณาเน่
เอ้ยแล้วทำไมงอกุลเข้ามาเลยตรงนี้
อ้าวงก งกลชีวิตหมดอะไรแต่อยากจัด
งอกุลต้องมาแข่งในเกมนี้ด้วยเหรอ
นี่มันกด skip wave ด้วยด้วยนะ husky เราเข้าเพื่อความว่องไว husky ดูโอ้โหพี่ชายปืนคู่สู้หลักทิศจะได้โอ้โหยิงรัวๆไม่ต้องออกมาเลยดู
น้องยองเฮียไม่ได้ทำอะไรเลยเหงามากเลยพี่
จะไปติดเก่งซะแล้วแกเราผู้คุมสีดำนี่เขาเขาออกมาซีซั่นอะไรวะตัวเนี้ยฮัสกี้
ซีซั่นแปดสิบห้าพี่เหรอ
ซีซั่นปัจจุบัน
นี่พี่ลองดูหมาจะโชว์ตัวเหลืองหล่อเท่ ไหน
ว่าแล้วมันเป็นตัวเล็กจังอะ
มันยังไม่เกิดพี่ล็อกอย่ารีบสิเหรอ พี่ล็อก
ว่า
คนอื่นเขาเหงากันหมดแล้วเนี่ยไอ้สองตัวของพี่ล็อกเนี่ยมันเล่นคนเดียวเลยอ่ะ
เล่นคนเดียวไม่แบ่งเพื่อนเลยเหรออ่ะงั้น
มันไม่แบ่งเพื่อนเลยอ่ะ
อ่ะงั้นเอาออกไหมงั้นอ่ะ
ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละพี่
เอา <laughs> อะไรวะโธ่ wave ห้าแล้วโอ้โหเราโคตรเก่งอะ husky ตัวอะไรอะ
เจ๊ผู้หญิงที่ไหนเนี่ยหมาขึ้นมาดูตรงนี้เลยก็ได้
โอ้ยตัวนี้น่าโรคจิตมากเลย husky
หนามันพี่ล็อกเลย
<laughs>
เขายังลงมาไม่ถึงปลายบันไดเลยพี่ล็อกเราโหดร้ายเกินไปเปล่า
เฮ้ยอัปเกรดได้ด้วยว่ะ husky เน่อัพไปเลยสองร้อยห้าสิบ
นี่อัพน้องยองฮีด้วย
เฮ้ยโอ้ยนี่มัน
อุ้ยตัวนี้ชุดม่วง
ชุดม่วงนี่มันหน้าเหมือนแอสตราในเรื่องอันนี้เลยว่ะอะไร cover cover สักอย่าง black cover
พี่ล็อกเราแขวแก่วมากเรามารีวิว map เล่นดีกว่า
นี่นี่นี่รถไฟสายสีเขียวเอ้ยสายสีฟ้า
นี่เราต้องปกป้องทางเข้ารถไฟนี่ไงถ้าเขาเข้ารถไฟไปได้เขาก็จะหลบหนีไปได้แล้วองค์กรชั่วร้ายของเราจะถูกเปิดโปง
ใช่เลยตอนนี้เราอยู่สถานีพระรามเก้านี่เลย terminal ก็คือสถานีสุขสวัสดิ์เราต้องป้องกันเขาไม่ให้ขึ้นไปได้มั่วล้วนๆ
เฮ้ยเจ๊เมื่อกี้ตัวอะไรตัวใหญ่ๆดูไม่ทันพี่หรอก
<laughs> แขวแก้วจัดไงใครจะไปดูทันไวขนาดนี้
พี่ล็อกไอ้ตัวกลมๆมันไม่ต้องวางหรอกมันกากตด
<laughs> เออไม่วางแล้ววางกับตัวนี้แล้วกันเด้ปืนคู่ปืนคู่มาพี่ชายปืนคู่
เจ๊ชุดแดงหน้าแบ๊ว พี่ล็อกเราแขวแก้วเกินไปแล้ว
จบ จบ wave แป๊บเดียวแป๊บแป๊บเดียวแปด wave แล้วฮัสกี้
ทุกคนดูดีพี่ชายปืนสองสองกระบอกของพี่ล็อกก็มันไม่แบ่งคนอื่นเล่นเลยเนี่ยน้องยองฮียืนปวดฟันคุดอยู่คนเดียว
ดูดูน้องยองฮีทำหน้าโคตรเหงา
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ตาเลเซอร์ยังไม่ได้ยิงสักที
<laughs>
น้องยองฮีอย่าไปยอมนี่มาอัพเพิ่มเอาให้สุดไปเลยเมื่อไหร่น้องยองฮีจะได้ปล่อยแสงสักทีเมื่อไหร่จะได้เฉิดฉาย
แก เดี๋ยวตำแหน่งก็มาใกล้ๆบันไดเลื่อนหน่อยเด้
นี่เลยขายน้องยองฮี นี่มาแล้ว นี่ยืนดักหน้าอย่างนี้เลยอยากเล่นด้วย
เฮ้ยศัตรูหน้าเริ่มตึงว่ะ
เอาน้องยองฮีไม่เห็นสนใจเลยเลยอะพี่
นะ น้องยองยีเขามีไฟเรจไม่ถึงหรือเปล่าเนี่ยระยะยิงเขายังไม่ถึงครึ่งไอ้นี่ <laughs> ฮัสกี้ดูระยะยิงน้องยองฮีมันต้องเดินเลยครึ่งบันไดเลื่อนมาก่อน
ก็ตัวมันไม่มีโอกาสลงมาถึงครึ่งบันไดเลยอ่ะ
นี่ดูไอ้พี่ชายปืนคู่สู้หลักทิศของฉันนี่มันยิงมาตั้งแต่หน้าบันไดเลื่อนแล้วอะ
เวฟสิบสองอุ้ยผู้เท่าเต่าพี่แล้วโอ้โหน้องยองฮีก็ยังไม่ได้เกิดสักทีขายทิ้งไปเลยเกะกะ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยพี่ล็อกหมอมีจุดโกงๆนี่วางน้องยองฮีไว้ใต้บันไดแล้วดูแต่มันกดน้องยองฮีไม่ได้
ว่า ได้ด้วยเหรอ
นี่ไงโอ้โหยิงทะลุย้อนขึ้นมาจากตูดพี่เหรอ
โลบะของ เลเซอร์สอยตูดเลย
ในที่สุดน้องยองฮีก็ได้เล่นกับเขาสักที
ยอง <laughs> ยองฮีปล่อยเลเซอร์ขึ้นฟ้าโคตรเท่อะมาว่าเราไม่ต้องวางไอ้พวกขบวนการห้าสีก็ได้มั้งมีแค่น้องยองฮีกับพี่ชายปืนคู่ก็จบแล้วป่ะ
ก็ไม่หรอกอะ
เกี่ยวอะไรกับฉันวะ
พี่ลองปล่อยคนอื่นก็เฉิดฉายบ้างดิ
เฮ้ยโอ้โหพี่ชายหน้าหล่อ
เฮ้ยโอ้โหตัวนี้ดูแขวแก้วนี่โดนเลเซอร์น้องยองฮีเข้าไป
ทำไมตัวเมื่อกี้ไม่บอกว่าหน้าเหมือนพี่ร็อคบ้างวะ
เมื่อกี้มันหล่อไป
<laughs>
พี่ลองมาอยากอัพให้น้องยองฮีแต่ว่าหยิบไม่ได้
กดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่อัพน้องยองฮีเป็นขั้นสุด มันมีแค่ยี่สิบ wave เลยแค่สี่ wave สุดท้าย
บอสมันจะหน้าตาเป็นยังไง
มาสงสาร guard เสื้อเหลืองอะเขาดูเบื่อโลกพี่ลองเดี๋ยวหมาจะอัพให้เขาหน่อย
อัพเดก็ยังอัพพี่ชายนี่เลยปืนคู่สู้สิบทิศได้อีก อือหือตอนนี้ damage เก้าสิบเก้าแล้วฮัสกี้
น้องยองฮี damage สิบเอ็ด
อืมสามร้อย Robux คุ้มกี่โมง
พี่ชายคนนี้ damage เจ็ดกากตดกว่าอีกพี่
อืมโอ้โหดูดิฮัสกี้ดูดิ
เขายังลงมาไม่ถึงขั้นที่สองของบันไดเลยทุกคน
วาวซ่าอาม่าขายโจ๊ก
วันนี้มันเป็นวันดวงดีของพี่ล็อกนี่นะ
เอ้ยฉันเก่งต่างหากฮัสกี้ดวงก็เป็นความสามารถอย่างหนึ่ง
เปิดอันแรกก็ได้ mythic เลยแล้วดูวันนี้ที่วันแห่งความเกลือของฮัสกี้
<laughs>
ได้ยองฮีปวดฟันกับ กาดสีเหลืองกากากอุ้ยแล้วสอง wave สุดท้ายแล้วอะ พี่ล็อก
หมดแล้วเหรอ
มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีใครลงมาถึงปลายบันไดได้บ้าง
ไม่มีเลย
โอ้ยใจบอส
บอสจะลงพ้นบันไดไหม
ว้าวบอสเบอร์สิบโอ้โหจะลงมาถึงปลายไหมอะพี่
<laughs> ไม่ถึง
เฮ้ยน้องยองฮีมาได้เล่นทั้งสองตัว
เจ๊ว้าว
แล้วแขวแก้วเกินไปก็เงียบ ข่าวนี้แหละหมาเชื่อมันเปิดทีเดียวหมดเลยแล้วกัน
เอ้ยเดี๋ยวมาสู่ฉันนะเว้ย
นั่นแหละหมาลอกกันบ้านพี่เหรอ Open all white ตัวเดิมเลยสีเหลืองไม่เอา
เกลือ ฮึบ
ลูกก็ไม่อย่างน้อยหมาได้ epic ตัวหนึ่งสีชมพ
เอู้ยจริงเหรอไหนดูหน่อย
เป็นแบบว่าแบบว่าแบบว่า sniper
สุดยอดโอ้ my god เลย
นั่นเลยเพราะสิงปืนโต
จัดไปฮัสกี้ไปลุยกันต่อ
ลูกกูพี่ระดับเราแล้วเนี่ย stage สองเราลอง hard เลยไหมพี่
จัดไปฮัสกี้ดูขุมกำลังกับกับขุมกำลังของฉันซะก่อน
ด้วยพลังแห่งความเบียวกด confirm
ยังไม่ทันได้โชว์ตัวใหม่เลยฮัสกี้มาดูเร็วเข้า
ตัวอะไรอะพี่หรอก
ตัวอะไรไม่รู้มาจากเรื่อง Transformer เปล่ามาผิดเรื่องปะเนี่ย
นี่เลยพี่ล็อกเราต้องมาวางก่อนนี่มาจะวางตัวชมพูให้ดูพี่ล็อกดู
งั้นฉันวางพี่เบิร์ไม่ดูเหมือนกันนี่ฮัสกี้ดูตัว Transformer มาแล้ว
พี่ล็อก stage two ทำไมมันหน้าตาเหมือนเดิมเลยมากดผิดหรือเปล่า
มันมีอยู่ด่านเดียวฮัสกี้เราต้องเล่นให้ครบก่อนถึงจะปลดล็อกด่านต่อไป
ค่าโจมตีของพี่ชายคนนี้เกือบร้อยห้าสิบพี่หรอก
ว้าวแต่เขาน่าจะยิงช้านะนี่ไงเขายิงได้โอ้โห cooldown เขาตั้งสี่วิ
เขาเป็น sniper ไงพี่
ตัวต่อไปนี่เลยพี่ชายหมึกส้มฮัสกี้
เฮ้ยพี่ล็อกหลบไปมาจะวางน้องยองฮี
ว่าไปวางใต้บันไดไหม
นี่เลยน้องยองฮีมาโชว์ความคางทูมให้ทุกคนได้เห็นน้องเหมือนน้องฟันผุแล้วก็แก้มบวมมาพี่
ฮัสกี้อย่าลืม skip wave
นี่มา up พี่ชาย sniper เข้าไปอีก
ฉันฟาร์มตังรอดีกว่ามังก็ดูไอตัวนี้นี่มัน Squid Game ภาคไหนวะ <laughs> เป็นชุดเกราะไอรอนแมนเลยทีเดียวเชียวล่ะ
ซีซั่นเก้าสิบสี่พี่เหรอ
ตัวที่แล้วซีซั่นแปดสิบห้าตัวนี้ซีซั่นเก้าสิบสี่เลยเหรอ
ใช่ แต่พี่ล็อกอย่าประมาทเนอะ มาเชื่อมั่นว่าเรากด hard ไปแล้วมันน่าจะโหดขึ้นนะพี่
โหดขึ้นกี่โมงอ่ะวางนี่
นั่นไงเนี่ยมันลงมาถึงชั้นมันตรงกลางบันไดได้แล้วก่อนหน้านี้มันตัวแย่งแต่ข้างบนนะพี่
ก็จริงนะ skip wave ไปอัปเกรดแรกนี่เรียบร้อยแล้ว
มันเร็วไปเปล่าพี่เมื่อกี้อัปเกรด
อ้าวไอ้นี่เล่นคนเดียวอีกแล้วอ่ะหมึกดำอ่ะฮัสกี้
เฮ้ยพี่ชาย pink squid ของหมาก็ได้ยิงอยู่นะ
โอ้ตัวนี้ยิงแรงมากครับคุณผู้ดูชมนี่ยิงทีหนึ่งสามร้อยเก้าสิบเอ็ด damage
เนี่ยหมาจะโกงหมาจะมายิงข้างบันไดพี่ล็อก นี่วางอย่างนี้ได้ด้วยพี่ล็อกระวางข้างบันไดได้มันโกงไปจำนวนหมา
โอ้จริงด้วย wave ที่เก้าแล้วครับคุณผู้ดูคุณผู้ชม
เฮ้ยจะเบจิต้าเหมือนเบจิต้าสีทองเลยพี่เราบอกกู
ทำไมทรงผมมันเหมือนดอกไม้เลยวะ
นี่วางไปอีกตัว wave ที่สิบสอง ผู้เท่าเต่า อุ้ยอุ้ยพี่เราอุ้ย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 
อืมบอกเลยว่าทุกตัวเนี่ยเกือบกลับแต่หลับหน้าบันได
นี่อัพเพิ่มไอตัวทรานส์ฟอร์เมอร์พี่เรากับไอไอปืนคู่เนี่ยมันขี้โกงไปจากโน่นหมอ
<laughs> จะไม่โกงได้ไงล่ะฮัสกี้อุตส่าห์เติมตังค์เปิดกล่องไปอุ๊ยคุณผู้ดูคนรู้หมด
น้องยองฮีเหงามากเลยพี่พี่ลองวางไอตัวนี้ทำไม
ก็วางไปอย่างนั้นแหละ wave สิบสี่แล้วครับคุณผู้ดูคุณผู้ชม ยังไม่มีทีท่าว่าเรานั้นจะเพลี่ยงพล้ำได้เลย
นี่อัพก็ปล่อยเอาตังค์หมด อุ้ย easy wave สิบห้าแล้วพี่เหรอ
ฮัสกี้อยากรู้ไหมว่า easy แค่ไหนเดี๋ยวฉันลองเอาไอ้แบ็คเม็กนี่ออก
อย่าเลยพี่เหรอ
เนี่ยลองเอาออกดูว่ามันจะเป็นยังไงเพื่อความตื่นเต้นในชีวิต <laughs> ตื่นเต้นยังเริ่มตื่นเต้นยัง
พี่ลองวางมันกลับลงมาเดี๋ยวนี้วางตรงนี้ก็ได้เร็วเขา
โอเคโอเคโอเคครับผมขอโทษผมขอโทษ
พี่ไม่รู้งานเลย
อ้าวก็เห็นแกบ่นน่ะว่ามัน easy อ่ะ
เน้นเนี่ยอัพเข้าไป
อัพขั้นสุดไปเลยนี่นี่ เอาตังค์หมดว่ะนี่ก็ตื่นเต้นเพิ่มขึ้นนิดนึงไหมฮัสกี้อย่างน้อยก็เดินลงมาถึงครึ่งบันได
ก็ได้ก็ได้ อัพพี่ชายสไนเปอร์
ผู้เฒ่าเต่าหน้าว้าวอเหลือเกินทำไมผู้เฒ่าเต่าหน้าเหมือนลูฟี่วะฮัสกี้ดูดีมีมีแผลเป็นด้วย
สาวไม่พี่หรอ
หน้ามันจะตรงไหน
พี่ลองไม่อัพให้พี่ชายสีส้มเลยเขาเดียวดาย
อัพไปเพื่ออะไรอ่ะอัพไปแล้วก็กระจอกกากตดอ่ะ
เหมือนที่หมายังอุตส่าห์อัพให้น้องยองฮีทั้งที่น้องกระจอก
น้องยองฮีตัวนี้คือกระจอกที่สุดในหมู่ชาวคณะ
กากตดที่สุดในบรรพบุรุษยองฮี
<laughs>
ในตระกูลยองฮีน้องกากตดที่สุดแล้ว
ซึ่งหมาโง่ก็ได้มา
เว็บที่สิบเก้าแล้ว
นี่นี่คือ hard แล้วเหรอ
นั่นสิพี่น้องนี่หาแล้วจริงดิ
เราเกี่ยวกันไว้ป่าวะ
มันมันเริ่มจะลงมาได้เยอะขึ้นแล้วนะอุ้ยอุ้ย warp
อะไร
อุ้ย warp มัน warp ลงบันไดมาเมื่อกี้มันตกบันไดแน่เลยพี่เหรอ
wave สุดท้ายแล้วมาดูฮัสกี้ดูที่บอสมันจะคาตานามือเราไหมนี่เพื่อความชัวร์วางเพิ่มด้วยนี่
ไม่ตังอัพน้องยองฮี นั่นไงบอสมาแล้วโอ้โหว้าวไม่มีใครเริ่มยิงบอสเลยพี่เหรอ
นี่ไงให้บอสลงบันไดมาก่อนแป๊บหนึ่ง
นี่อัพพี่ชายคนนี้ให้สุด max ไปเลย ตังบอส
ดูที่จะผ่านโค้งแรกไหมพี่ชายบอสนี่เป็นผู้เล่นเก่าแชมป์เก่า Squid Game ดูเลือดไหลเป็นน้ำ <laughs> เจ๊
เจ
ว้าวได้ละเมงด้วย
ทำไมหมาได้ซูชิอ่ะ
เอ้ยฮัสกี้นี่มันมีสิ่งที่เรียกว่า money pig ด้วยนี่กระปุกออมสินหมูน้อยทุกครั้งที่เราซื้อไปเราจะได้ลุ้นเปิดว่าข้างในเราจะได้เงินเท่าไหร่ในราคาหนึ่งร้อยบาทแต่ฉันซื้อมาแล้วสี่อันแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันที่เราจะเปิดได้ตังค์น้อยกว่าเดิม
งั้นลองหมดเลยนี่มันลอตเตอรี่ชัดๆ
ใช่แล้วจัดไปสี่กระปุกเปิดก็ไป ว้าวได้เงินน้อยกว่า
คือ ไม่เป็นไรก่อนปิดเกมเราไปซื้อกล่องมาเปิดดีกว่า
เอาจัดไปสิเปิดได้สี่กล่องลุย
มาเชื่อมั่นมารู้สึกได้ว่าดวงหมาเริ่มมานิดหน่อย
จริงเปล่า Open All ตัวแรกไหจะเปอว้าว <laughs> เกลือ เฮ้ยว้าว Blue Max Legendary มาแบว้าวเกลือ ว้าวเกลือโอเคอย่างน้อยมีผลประกอบการเทพๆหนึ่งตัวก็ยังดี
ตัวเทพต้องอยู่กับ husky สีเขียว ว้าว Legendary Red Max
สุดยอดไปเลยนี่แหละที่ฉันพูดถึง husky โด
แล้วก็สีเหลืองก็คือ
แน่
แล้วก็สีเขียวก็คือ ลูกไม่ดูนั่นน่ะ
ว้าวหล่อเฟี้ยวเลี้ยวโค้ง
ของพี่ร็อคเป็นสีฟ้าว้าวมันไม่ดงไม่ดาบ
ใช่แล้ว
นั่นแหละทุกคนนะทุกคนอยากเห็นหมากับลูกพี่มาเล่นกันอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆนะฮะลิงก์แบบนี้อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมตอนนี้ทุกคนแหลกเป็นจำนวนมา เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
husky นี่มันผู้คุม Squid Game หรือขบวนการจูเรนเจอร์วะ
ก็ Squid Game ซีซั่นแปดสิบหกไงพี่
<laughs>